ต้องมาเป็นวันหยุดราชการเฉพาะ 5 จังหวัด ที่ภาคใต้ เพราะว่า ยุทธศาสตร์ในการ เอาจังหวัดชายแดนภาคใต้ เข้าสู่ประชาคมอาเซียน แล้วสร้างความเจริญเติบโตให้กับจังหวัดชายแดนภาคใต้ ยุทธศาสตร์หนึ่งคือ ต้องทำให้คนภาคใต้เนี่ย พูดภาษาจีนได้นะเพื่อไปค้าขาย เพราะคนในอาเซียนเนี่ยก็ส่วนใหญ่ก็พูดภาษาจีนนะ วันนี้ก็ ถือโอกาสว่ามาร่วมงาน เฉลิมฉลองวันตรุษจีน ซึ่งเหมือนเราให้เกียรติกับบรรพบุรุษ เรามีความกตัญญู กับสายเลือดหรือ ของเราให้ทุกคน จง มีความสุขเนื่องในวันตรุษจีนที่จะมาถึงนะฮะ แล้วก็ขอให้มีความร่ำรวย มีความปลอดภัย มีความมั่นคง แล้วก็ สมหวังในสิ่งที่ปรารถนาทุกประการครับ ขอขอบคุณมากครับ
ผมก็ถือโอกาส ขอบพระคุณมาเป็นอย่างสูงณที่นี้ด้วยนะครับและในโอกาสที่ เมื่อคืนนี้ครับก็เป็นวันตรุษจีน ผมก็ขอ อำนาจบารมีขององค์ไฉสิงเอี้ยที่พี่น้องชาวจีนเรานับถือนะครับจงได้ อภิบาลประทานพรให้ทุกท่าน จงมีความสุขความเจริญการค้าการขายก็ได้เจริญก้าวหน้านะครับคนที่หวังเสี่ยงโชคก็ขอให้ มีความเฮงนะครับมีความ โชคดีตลอดปี 257 นะครับก็ขอให้ทุกท่านอยู่เย็นเป็นสุขอยู่ดีกินดีและอยู่รอดปลอดภัยตลอดไปครับขอบพระคุณมากครับ
ครับก็ คงจะขอถือโอกาสนี้ ในโอกาสเทศกาล วันตรุษจีน ขอให้ทุกท่านซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้ครับขอบคุณครับ
นี้นะครับผมขออวยพร ให้พวกเราทุกคนที่อยู่ณห้องประชุมแห่งนี้นะครับให้มีความสุขความเจริญสมบูรณ์พลานามัยและประสบความสำเร็จและสุดท้ายขอให้ประเทศชาติบ้านเมืองของเราเกิดความสงบสุขสวัสดีครับกับผม